สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเกษตรพอดีจะมาแนะนำการทำงานของระบบช่วยเลี้ยว Easy Turn รวมถึงเทคนิคการเลี้ยวของรถตัดหญ้าใบไวรุ่น F513E ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจให้ทีมงานเกษตรพอดีทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ เพื่อความสามารถในการตัดหญ้าที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นโครงสร้างที่ออกแบบมารองรับฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นประกอบกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ถึง 13 แรงม้าทำให้รถตัดหญ้าใบไวคันนี้รุ่น F513E มีน้ำหนักมากกว่ารุ่น F507 นั่นเองครับเราจึงได้ใส่ระบบช่วยเลี้ยว Easy Turn เพิ่มเข้ามาให้ในรุ่น F513 โดยระบบนี้จะช่วยผ่อนแรงระหว่างการใช้งานขณะเลี้ยวและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้กับผู้ใช้ มาทำความเข้าใจกับระบบนี้ด้วยกันนะครับเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องในการใช้รถตัดหญ้ารุ่นนี้ การทำงานของระบบช่วยเลี้ยว Easy Turn จะใช้เทคนิคให้อิสระกับแกนล้อและดุมล้อเพื่อให้สามารถพลิกเลี้ยวได้ง่ายแม้ขณะที่รถหยุดอยู่กับที่ลักษณะจะเป็นเดือยที่ติดอยู่ที่บริเวณดุมล้อนะครับ และอีกเดือยจะติดอยู่ที่แกนล้อ ซึ่งเดือยทั้งสองตัวต้องหมุนมาบรรจบกันรถถึงจะเคลื่อนที่ได้นะครับ นี่คือระบบ Easy Turn นะครับซึ่งถ้าไม่มีระบบนี้ผู้ใช้จะต้องใช้แรงตนเองเพื่อผลักเลี้ยวเองยิ่งรถตัดหญ้าของเรามีน้ำหนักมากเท่าไหร่ก็จะต้องออกแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับระบบช่วยเลี้ยวตัวนี้จึงเข้ามาช่วยทำให้พลิกเลี้ยวได้ง่ายขึ้นครับโดยมีเทคนิคการใช้งานดังนี้ เราจะทดสอบเลี้ยวทั้งหมด3แบบนะครับแบบแรกการเลี้ยวแบบปกติ องศาในการเลี้ยวแบบปกติจะอยู่ที่ประมาณ120องศานะครับ มุมเลี้ยวจะกว้างประมาณนี้ นี่คือปล่อยรถเลี้ยวไปปกติสบายๆนะครับ แบบที่2การพลิกเลี้ยวอย่างรวดเร็ว การพลิกเลี้ยวอย่างรวดเร็วองศาการเลี้ยวจะอยู่ที่เกือบ180องศานะครับการพลิกเลี้ยวแบบรวดเร็วนะครับจะได้มุมเลี้ยวที่แคบกว่า และแบบที่3การพลิกเลี้ยวโดยใช้เทคนิคการล้างรถไว้ในขณะเลี้ยว การใช้เทคนิคล้างรถไว้ขณะพลิกเลี้ยวองศาการเลี้ยวจะอยู่ที่เกิน180องศานะครับซึ่งเพียงพอต่อการเลี้ยวแบบหักศอก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการใช้งานและการทำงานของระบบล้อช่วยเลี้ยวของรถตัดหญ้าใบวายรุ่น F513E ลูกค้าท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยในการใช้งานรถตัดหญ้าใบวายรุ่นนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ หรือสามารถสแกน QR Code เพื่อขอรายละเอียดสินค้าหรือสั่งซื้อหรือสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหากชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เกษตรพอดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ